สวัสดีครับโซเซครับ โซเซมาเลยครับ <coughs> ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูช่องของผม เข้ามาแล้วก็ <laughs> ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องอื่นเขามีแต่ผู้ติดตามเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆช่องผมนี่ผู้ติดตามลดลงไปทุกวันทุกวัน จนจะไม่ครบพันอยู่แล้ว เฮ้ย ครับ <coughs> วันนี้จะมาคุยเรื่อง สมัยตอนเด็กๆว่า อยู่กันยังไง และ เหตุการณ์อะไรที่ทำให้พวกผม พวกผมนะครับ พวกผมใช้คำว่าพวกเลย ทั้งหมดอะ ต้องจำไว้จนวันตายอะ เกือบตายครับพี่น้อง นี่จะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตพวกผม <coughs> ตอนเด็กๆพวกผม <coughs> ลำบากครับลำบากมาก สุดยอดความลำบากเลยแหละครับ ที่บ้านจน อาหารการกินครับ ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยพวกผมจะไม่ วอรี่เลยเพราะว่า หน้าฝนมีมีปลา มีอะไร มีน้ำให้หา หน้าหนาวนี่ก็ยังไม่เท่าไหร่หน้าหนาว เพราะว่าเกี่ยวข้าวเสร็จก็ ขุดปูขุดกบอยู่ ที่นาแหละครับ แม่เขาจะเกี่ยวข้าวไปด้วย แต่เกี่ยวข้าวนะครับ ไม่ใช่รถนะครับ แต่ก่อนเกี่ยว พวกผมก็จะเกี่ยวไป เกี่ยวก็เป็นแถวนี่แหละ เกี่ยวไปพอไปเจอรูปูแม่ก็จะนั่งขุดขุดขุดแล้วก็เก็บไว้ เกี่ยวไปไปเจอแม่ก็จะขุดขุดขุดแล้วก็เก็บไว้กว่าจะเย็นก็ ไปทำอาหารให้ลูกๆกินได้ แต่หน้าแล้งนี่คือปัญหาคือหน้าแล้งพี่น้อง หน้าแล้งโอ้โห หน้าแล้งบ้านผมจะไม่มีน้ำเลยนะครับ ทุ่งนานี้จะแตกระแหงและไอเวลาแดดมันเผาลงมา ดินไอแดดมันจะไอ ร้อน แล้วก็น้ำตามบ่อตามสระเนี่ย แห้ง ดินมันแตกระแหงเลยนะโคลนโคลนโคลนที่สระเวลาก้นสระมันจะมีโคลนนะครับ มันก็จะแตกแตกแล้วก็จะมีเขียดเข้าไปอยู่ข้างในอะ เขียดก็จะไปหลบแดดอยู่ข้างในพวกผมก็จะไปงัด งัด งัดดินที่แตกแตกงัดออกเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วก็จับเขียดมา งัดมาไว้ฝั่งนี้ พรุ่งนี้ก็ย้ายจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้ นั่นคือวิธีหากินของผมนะครับ <coughs> ก็ ช่วงหน้าแล้งก็จะเป็นช่วงหน้าปิดเทอมแล้วก็ ช่วยพ่อแม่ด้วยการเลี้ยงควายครับ จะไปเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลย กลุ่มหนึ่งก็เกือบสิบกว่าคนน่ะ เกือบยี่สิบคนน่ะ กลุ่มใหญ่เพราะ ที่จะพากันไปเยอะเพราะอะไรวะ ไปเล่น พอช่วงพักเที่ยงเนี่ย ช่วงพักก็จะเล่นเกมเล่นนู่นเล่นนี่แบ่งกันเล่นกันสนุกชอบ แย่งกันไปแล้ว ผมกับน้องนี่แย่งกันไปตลอด ไปด้วยกันไม่ได้ทะเลาะกัน ก็ หน้าแล้งนี่ครับจะจะพูดถึงหน้าแล้งเนี่ยว่าพวกผม เหตุอะไรพวกผมถึง เกือบเอาชีวิตไม่รอด <coughs> เวลาออกจากบ้านไปก็จะห่อข้าวไปอย่างเดียวนะพี่น้อง ห่อข้าวไปต่างคนต่างห่อไปกลับไม่ต้องห่อเพราะไม่มีอยู่แล้ว กลับไปเอาข้างหน้านู่นไปเอาในป่านู่น ไปเอาในทุ่งนู่น แล้วก็แหล่งที่ หากับข้าวได้อีกแหล่งหนึ่งคือ สระน้ำสระที่มันแห้งไปรอบๆสระมันก็จะมีรู มีรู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 เยอะแล้วก็ไปไปถึงสระไหนบ่อไหนก็มีรูเราก็จะพา พากันไปล้วง ล้วงจนรูอ่ะจนจนรู้อ่ะรูรูไหนเป็นรูไหนพวกผมจะล้วงล้วงล้วงเจอกบเจอเขียดก็ออกมาไว้ ทีนี้ไปไปล้วงอีกสระหนึ่ง สระนี้มีสระเดียวเนี่ย ในละแวกนั้นอ่ะมีสระเดียวที่น้ำขังตลอดปีน้ำจะไม่แห้งมันอยู่ใน มันอยู่ในห้วยอ่ะ มันอยู่เป็นห้วยอีกทีนึง พอน้ำห้วย ลง หมดมันก็จะมีสระ สระมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะ รอบสระก็จะเป็นต้นไม้คุมโอ้โห เย็นพวกผมชอบไปนั่งเล่น ทีนี้ไปล้วงกบไปล้วงไปล้วงรู ไปล้วงรูกบได้กบ เออได้กบพี่น้องได้กบ แต่เพื่อนผมน่ะ มันทำหลุดมือ กบมันกระโดดลงไปอีกรูหนึ่ง ต่อหน้าต่อตาพวกผมเลยแหละ เออมันกระโดดลงไปปุ้ง อันนี้ครับพวกผมก็แย่งกันเลยเฮ้ยกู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 ให้กูล้วงให้กูล้วงไอ้นั้นก็ให้กูล้วงไอ้นี่ให้กูล้วงเพราะว่าอะไรเพราะกบมันลงไปต่อหน้าต่อตาก็อยากจะล้วงกันน่ะ แย่งกันไปแย่งกันมา <coughs> เพื่อนคนนั้นเพื่อนคนที่ได้ล้วงตัวมันใหญ่กว่าเพื่อน มันบอกเดี๋ยวมันล้วงเองตัวมันใหญ่พวกไม่ใครกล้าหือกับมัน ก็เลยล้วง รูมันลึกมากพี่น้องต้องนอนราบกับพื้นแล้วก็เอามือล้วงลงไปเงี้ย เออพอมันมันนอนราบกับพื้นปุ๊บมันก็เอามือล้วงลงไปฟึบ เพื่อจะเอากบออกมา พวกผมก็ยืนลุ้นอยู่ข้างนอกแล้วเนาะได้ยังได้ยังถึงยังถึงยังเนี่ย พี่น้องครับ ตอนที่มันดึงมือกลับมาคืนเนี่ย มือมันอยู่ในรูใช่ไหมดึงกลับมาฟืบเนี่ย พี่น้องครับ มันไม่ใช่กบครับ งูเห่ากัดนิ้วมันอะตาม ตามมือมันเลยงูเห่าอย่างยาวเลยครับ พี่น้องเคยเห็นอาการพวกผมช็อกไหมช็อกอะทำอะไรไม่ถูกเพราะการช็อกเฮ้ยเฮ้ย แต่ไอไอคนที่ถูกงูกัดออกมาเนี่ยมีสติเอา มันทุบงูจนตายแล้วก็ เอานิ้วดูด เข้าปากมันก็ดูดพ่นดูดดูดบ้วนทิ้งบ้วนทิ้ง แล้วก็ ไปเอา เอาเสื้อเนี่ย มัด แต่ก็พากันวิ่งเข้าหมู่บ้านไปเลยโอ้จากตรงนั้นเข้าหมู่บ้านอ่ะประมาณสามกิโลพี่น้อง ผมออกมาไกลแล้วพวกผมออกมาไกลแล้ว เพราะ พอวิ่งไปปุ๊บ ก็ให้เพื่อนอีกสองคนน่ะ วิ่งตาม วิ่งเข้าหมู่บ้านโอ้กว่าจะไปถึงหมู่บ้านเนาะกลัวเป็นเป็นอะไรกลางทางไงเพราะว่า มันโดนงูกัดอะเนาะก็วิ่งวิ่งไป วิ่งไปหาเข้าหมู่บ้านนั่นแหละ ไอ้เรื่องจะไปหาหมอหมดสิทธิ์พี่น้องไม่มีรถไปหรอกสมัยแต่ก่อนเรามีแต่รถเข็น รถเข็นที่บอกเข็นน้ำงานศพเนี่ยรถเข็นอย่างนั้นน่ะที่ใส่โอ่งนั่นน่ะแล้วกว่าจะเข็นถึงอำเภอแล้วไปยี่สิบกิโลนี่ ไปถึงยายเขาก็เอาว่านมาตำตำตำ แล้วก็มาพอกไว้พอกไว้พอกที่มันกัดอ่ะ พอกไว้ อู้พอกไว้เป็นเดือนนะพี่น้องพอมัน อันนี้ก็พวกนี้ก็พอกใหม่เอามาดูดใหม่เอามาพอกใหม่ ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะหาย ไม่ตายครับพี่น้องหายแล้ว หายแล้วนิ้วอ่ะเหลือแต่ตอพี่น้องเน่าหมดเลยนิ้วเนี่ยนิ้วที่โดนกัดเน่าเหลือแต่ตออ่ะ เออ โอ้ยตั้งแต่นั้นมาพวกผม เลิกเลยไม่มีใคร <laughs> เลิกเลิกเลิกล้วงรูเลยไม่เอาแล้วรูรูอะไรก็ช่างไม่เอาไม่มีใครล้วงเลยเลิก โอ้ ถ้าพี่น้องเจอแบบจังๆแบบจังหวะที่มันดึงออกมาน่ะแล้วงูมันตามออกมาน่ะ งูมันตามออกมาแล้วกบมันไปไหนอ่ะ ไม่เจอกบเจองูอ่ะ ถ้าอยู่ตรงนั้นทุกคนค้างตาค้างตะลึงอ่ะคิดไม่ถึงอ่ะตะลึงอ่ะคือกบมันลงไปต่อหน้าต่อตาแล้วออกมาเป็นงูอ่ะ โอ้โหตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครล้วงอะไรเลย ไม่เอาเลยเรื่องหากินได้รู <laughs> ไม่เอา <laughs> ไม่เอาไม่มีใครหากินได้รูเลยหายิงกิ้งก่ายิงนกนู่นน่ะไม่เอาแล้ว โอ้เหตุการณ์ครั้งนั้นมันจำเนี่ยทุกวันผมยังจำติดตาเลย เพื่อนก็นิ้ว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 ด้วนเลย ฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งฟ้านี่แหละ ก็เหตุการณ์ครั้งนั้นก็ ทำให้พวกผมได้ประสบการณ์ขึ้นมาอีกเยอะ <laughs> ในการเราในการ ทำมาหากินระมัดระวังอีก คือมันที่บ้านมันลำบากครับพี่น้องอะไรที่ อะไรที่หาได้เนี่ย ก็จะเอามาทำกินแล้วก็ไม่มีปฏิเสธว่าเฮ้ยอันนี้กูไม่กินนี่อันนี้กูกินไม่เป็น ไม่มีขอให้แม่เอามาตั้งตรงหน้าเนี่ย กิน ขอให้เพื่อน เอามาตั้งตรงหน้าเนี่ย กินทำไมก็ต้องบอกทำไมพวกสุรินทร์กิน กินไม่เลือกวะ มึงจะให้กูเลือกได้ไง แค่จะเอามาหักจะมากินเนี่ยพวกกูยังไม่มีจะกินอยู่เลย จะให้เลือกกินนู่นกินนี่อ่ะ มันเลือกไม่ได้ มันเลือกไม่ได้พี่น้อง ความจน ความจนมันน่ากลัว <laughs> แต่ว่าผมก็ ก็รอดนะ ก็ ก็รอดจนทุกวันนี่แหละ บอก แต่ว่ามันก็จะลำบาก ช่วงนั้นก็ลำบาก ตังไปโรงเรียนไม่มีหรอก พ่อแม่ไม่มีตังให้หรอก อย่าไปฝัน อย่าไปหาขอเลย เห็นกันหน้ากันทุกวันเนี่ย ตังจะซื้อผงชูรส ก็แต่ก่อนมันไม่มีผงชูรส มันจะมีน้ำปลาขวดสามบาทมั้ง จำไม่ได้ละ สามขวดสิบบาทมั้ง จะเอาตังไปแลกน้ำปลายังไม่ ซื้อน้ำปงน้ำปลากินไม่มีเลย ยากลำบาก ลำบากมาก ก็ แต่วันนั้นมาก็ ไม่เคยหากินในรูอีกเลย ก็ ก็คงจบแค่นี้แหละครับ อุทาหรณ์เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้ากบกระโดดลงรู อย่าล้วงนะพี่น้อง เนี่ยมันจะเป็นงู <laughs> ก็ คงเป็นอุทาหรณ์ให้หลายๆคนเป็นคติเตือนใจนะครับ ไม่ใช่อุทาหรณ์ ก็ สิ่งที่เรามองไม่เห็นอย่าไปเสี่ยงเลย มันอันตราย ในรูเราไม่รู้มีอะไรหรอก แต่พวกผมอะ มันทำ มันชินอะ ความเคยชินของผมไม่ได้กลัวอะไรหรอก จริงๆ หกล้มเลือดออกเต็มแข้งเต็มขานี่เคยวิ่งไป หาพ่อแม่ที่ไหน ถ้าเลือดออกเยอะๆก็จับ จับ ทรายจับดินอะไรที่เป็นผงๆมาโรยทุดๆๆๆสักพักเลือดเลือดหยุดไหลอะก็ปัดปัดปัดออกแค่นั้นเอง ไม่ได้ว่าอู้ต้องไปทุรนทุรายจะตาย จริงๆนี่มันเรื่องจริงนะพี่น้อง ไม่ได้สนใจว่ามีเชื้อโรคไม่มีเชื้อโรคไม่ได้สนใจอะไรหรอก ขอให้เลือดมันหยุดแค่นั้นเอง เออ แค่นั้นนะ ไม่ได้ ชีวิตถีวิทันอะไรกับชีวิตมากมายเลย ครับ แค่นี้ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า มันก็จะยาวไป ช่วยกด แชร์กดกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ผู้ติดตามผมนี่ ลดลดลงไปเรื่อยเรื่อยเลยครับ ให้กำลังใจกันหน่อยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะว่ากันใหม่ สวัสดีครับ